Obby Challenger แบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ comp comp หนึ่งที่ผมคิดว่าผมอยากจะเล่นมากๆ เพื่อที่จะเอาที่หนึ่งมานะครับนั่นก็คือ comp Nocturne ตีไกลอะที่ทุกคนเห็นไปในหน้าปกเลยนะ เป็นอีกหนึ่ง comp ที่ผมใช้เก็บ rank ในอ่า Obby Challenger แบบเนี้ยบ่อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดผมเจอเป็น artifact ที่มันทำให้ตีไกล ผมบอกเลยว่าผมไปแน่นอน และ augment แรกครับผมหยิบมาเป็น Living Force นะครับ เราจะได้ artifact มาสุ่มนะ แล้วได้มาเป็น Sniper Focus ครับทุกคน คือผมไปแน่นอน Nocturne ตีไกลเป็นอีกหนึ่ง comp อย่างที่บอกเลย มันเก่งมากเว้ย แล้วผมเล่นได้ที่หนึ่งใน rank บ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้อะไรต่างๆนานาชานจง Challenger อะไรผมเก็บที่หนึ่งมาหมดแล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันจะมีแนวทางการเล่นยังไงนะ โอเค ต้นเกมก็ตั้งบอร์ดไปก่อนนะครับ ผมก็เก็บเงิน สิบ บาทนะเอ่อยังไม่เจอ Nocturne นะครับ ผมก็เลยให้ลักสองดาวถือไปก่อนละกัน แล้วผมก็ไม่เอาเวลนะครับ เพราะว่าผมยังจะเก็บเงินก่อน เพราะว่าผมไม่อยากเล่นชนะนะครับ บอร์ดผมไม่ได้แข่งขนาดนั้น เดี๋ยวก็พยายามทำเงินไปดีกว่า ถ้าเกิดผมอยากเล่นชนะผมต้องอัพเวลใช่ไหมแล้วถ้าเกิดผมไม่ชนะ ผมก็จะเสีย econ นะ ผมเลยเลือกที่จะไม่อัพเวลแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไป roll กันอีกทีตอนเลเวลหกเลยครับ ถ้าเกิดเจอ Nocturne ก่อนก็จะดีนะ มาในรอบนี้ผมขายนามิกับขายสกาทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะทำเงิน ยี่สิบ บาทนั่นเอง บอร์ดผมไม่ได้แข่งขนาดนั้นนะ ผมเลยต้องขายเพื่อที่จะทำเงินนะครับ แล้วมาในรอบนี้คือทุกคนเห็นไหม ผมมีเงิน ยี่สิบเจ็ด บาท คือจะทำยังไงให้เรามีเงิน สามสิบ ครับ แล้วเราจะไม่ขายตัวไหน ให้ทุกคนลองคิดดู อ่ะเฉลยแล้วกันนะครับ ผมจะขายลักทิ้งไปนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เงิน สามสิบ บาท แล้วผมก็จะเล่นแบบนี้ไปเลยครับ เพราะว่าเราแพ้อยู่แล้ว เราเล่น lose streak อยู่แล้ว เลือดยอมเสียได้ครับ เพื่อที่จะให้เรารวยที่สุดนะ เล่นกับ Nocturne อ่ะไม่ใช่ดิต้องพูดว่าเล่น comp reroll อ่ะจำเป็นต้องมีเงินเยอะนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าเราจะไป roll hit ตอนไหนใช่ไหมนั่นแหละครับ บางทีอาจจะใช้เงินเยอะ บางทีอาจจะใช้เงินน้อย มันแล้วแต่ดวงครับ เลยเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค ก็น่าจะเล่นแพ้ยาวไปทั้ง stage เลยนะครับ stage สองนี้นะ และด้วยความที่เราเล่นแพ้มานะครับ ตอนนี้เรากลายเป็น first pick นะครับ แล้วเจอในรอบวงคือ Nocturne ถือหมัดคือแบบโคตรดี ผมสามารถทำ ไอ อี ได้เลยเพราะว่าผมมีดาบกับธนูอยู่แล้วใช่ปะผมทำ ไอ อี ได้เลย และอีกชิ้นหนึ่งผมก็รอทำ จี เอส นะครับ เป็นจะเป็นของ บี เอส ของ Nocturne เลยนะครับ นั่นก็คือของตีไกลหนึ่งชิ้น ไอ อี แล้วก็ จี เอส สามชิ้นนี้คือปีศาจมาก Nocturne เรา แล้วในรอบนี้ผมได้ Nocturne ด้วยคือโคตรดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นก่อน แต่ก็อาจจะยังเล่นแพ้ไปอยู่นะครับ ยังไม่อัปเกรดบอร์ดอะไรทั้งนั้นแหละ โอเคเอา Nocturne ไปลงนะครับ ก็เดี๋ยวไป roll กันอีกทีรอบประมาณเลเวลหกนะ น่าจะรอบสามสองนี่แหละมั้งที่ผมเริ่ม roll Nocturne สองดาวนะครับ โอเค อันนี้ก็ลงเป็น Nocturne ไปนะ ส่วนอากาลิผมก็ยังไม่ขายนะครับอามูมูนี่ผมก็ไม่ขายอามูมูผมน่าจะต้องขายเว้ย เพราะทุกคนเห็นอะไรปะ เงินมันขาดหนึ่งบาท คืออามูมูมันก็จะเป็นคำตอบให้เราได้นะครับ ว่ามันจะทำให้เราได้เงิน สี่สิบ บาท แล้วรอบหน้าเราจะได้ econ สิบ บาทพอดีนะครับ มันจะทำให้เรามีเงิน ห้าสิบ บาทพอดีก่อนรอบก่อนเข้ารอบ creep อะเออเห็นปะอันนี้คือวิธีการเล่น lose streak สไตล์ผมนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้รวยที่สุดครับ ถ้าเกิดมีเงินก่อนรอบสองขีดหกอะแล้วมีเงิน ห้าสิบ บาทอะคือจะรวยมากๆ จะ perfect มาก โอเค นั่นแหละครับ เล่นแพ้ไปเลยยาวๆเนาะ ตอนนี้เราได้ Nocturne มาแล้วตัวหนึ่งก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ จบ stage สองไปนะครับ ก็มีเงิน ห้าสิบ บาทกับเบลห้าคือรวยมากนะเว้ยทุกคนแล้วได้ของมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่แล้วครับ Nocturne ผมได้ของใกล้ครบแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามี Nocturne อยู่ สอง ตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณรอบสามขีดสองนะ ผมจะขึ้นเวลหกนะครับ แล้วก็จะ roll Nocturne ให้ได้ สอง ดาวนะครับ บอร์ดที่ผมจะเล่นผมจะเล่นเป็น สี่ Sentinel สี่ Quick Striker นะครับ เก่งที่สุดสำหรับ Nocturne และจริงๆไอ้บอร์ดเนี้ยนะ คือ Nocturne เรามันจะมีกองหน้าที่สามารถแทงได้ แล้วก็มี damage จาก Quick Striker นั่นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่น Automata นะครับ เล่น สี่ Sentinel สี่ Quick Strike เก่งกว่าเยอะครับ โอเค อันนี้ผมก็ slam เป็น Sunfire นะครับ ให้ลอริถือนะ เกมนี้ผมจะ roll คู่กับตัวของเร็วไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะให้ตัวแท้งเรามันถึกมากที่สุดนะ อันนี้มันเป็น lobby rank นะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องใช้แท้งที่ค่อนข้างถึกนิดหนึ่ง เพราะว่าคนอื่นเขาจะเล่นกันเป็นใช่ไหม แล้วก็จะ damage มันแรง เราต้องมีแท้งที่ยืนให้ Nocturne เราได้ทำ damage ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ Augment ที่ สอง ผมเลือกเป็น Team Building นะครับ จริงๆ Pandora Bench ก็ไม่แย่นะครับ แต่ว่า Pandora Bench มันค่อนข้างจะใช้ดวงหน่อย แต่ว่า Team Building คือเราได้ dupe มาเลย มันค่อนข้างจะการันตีว่าเราจะ roll Nocturne ได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ขึ้นไปหกมาแล้วนะ ก็ทำการ roll นะครับ ขอแค่ Nocturne สองดาวกันเว้ย แล้วผมก็จะหยุด roll แต่นี่คือจุดเริ่มเรื่องเลยครับ มันคืออะไรทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ กับการเล่น reroll roll Nocturne ไม่เจอเลย ไอ้เชื่อผม roll ไปเนี่ยเหลือเงินสามสิบบาทแล้ว ผมขอแค่ Nocturne ตัวเดียวเว้ย เนี่ย Nocturne ตัวเดียวเพื่อที่จะให้มันสองดาวอะแล้วดูทุกคนดูไอ้เชี่ย ดูไอ้เชี่ยผมร้อนแล้วตอนนี้ผมเริ่มร้อนแล้วแต่มันจะไม่ออกจริงเหรอวะผมใส่สุดแม่งเลยแล้วกัน โอเค เอาไง ไปต่อไหมหรือว่าจะพอแค่นี้ก่อนโอเค พอแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> โอเค ผมก็ลงไปเป็น สี่ Sentinel ก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือจุดเริ่มเรื่องเลยไอ้เชี่ยมันไม่ควรจะเสียเงินเยอะขนาดนี้นะเว้ยในการหา Nocturne แค่สองดาวอะแล้วดูดิดูไอ้เชี่ย ถ้าเกิดผมไม่ทำ econ มาดีๆตั้งแต่ต้นเกมนะ ผมว่าเกมนี้ผมแพ้แน่ เพราะว่าเงินผมเสียไปแล้ว ตอนนี้คือเงินผมเริ่มเสียแล้ว ร้อนครับ ไอ้เชี่ยขอ Nocturne ตัวเดียวให้สองดาวอะแล้วดูเกมเลยผมไม่อยากใช้ดูเว้ย ผมอยากจะ roll ให้มันฮิตอะมีเงินอยู่หกสิบบาท ไอ้เชี่ย Nocturne ตัวเดียวมันไม่ออกประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเกิดเล่น reroll อะเราก็ต้องทำใจเนาะ แต่ตอนเล่นมันก็คือจะร้อนเหมือนกันแหละจริงๆอะ <laughs> แต่สิ่งที่เราได้กลับมาจากการ roll ดาวรอบเมื่อกี้แล้วก็รอบนี้นะครับ คือเราได้เร็วมาเยอะอยู่นะครับ ต่อให้ Nocturne เราไม่สองดาวก็ถือว่ายังดีที่เราได้เร็วมาเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำเร็วสามดาวเหมือนกัน และอันนี้ผมก็ roll แม่งหมดตัวเลยดูดิ Nocturne มันจะออกไหม แม่งออกตังตอนตังผมหมดเกลี้ยงเลยทุกคนดูดิเหลือบาทเดียวอ่ะไอ้ <laughs> มันกลัวผมเล่นง่ายเกินเว้ยแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปก็ยังดีคือเราได้เร็วมาหลายตัวนะครับ ตอนนี้ผมมีเร็วเจ็ดตัวแล้ว ถ้าเกิดผมได้สามดาวเมื่อไหร่ผมก็จะทำให้มันเป็นแท้งหลักเลยเดี๋ยวก็จะใส่ของให้มันเนาะส่วน Nocturne นี่ก็ไม่รู้แล้วครับว่าแม่งจะมาตอนไหนก็แล้วแต่เวรกรรมจะนำพาเลยครับเกมนี้ไอ้เหี้ย แต่สิ่งที่ทำให้ผมกล้าเล่นแบบ roll ดาวขนาดนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะ Nocturne มันเก่งเว้ย Nocturne ตีไกลมันเก่งมาก ถ้าเกิดเราได้มันสองดาวแล้วเรามีกองหน้าที่สองดาวนะ มันสามารถเก็บ win streak ให้เราได้ยาวมากๆครับ แล้วเราก็จะมี econ ฟื้นมาได้ไวนะ ผมก็เลยกล้าเล่นนะครับ โอเค ส่วนรอบนี้เราได้ artifact เพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ จาก Living Force นะ ดีที่สุดที่ผมอยากได้ก็คือ Light Shield Case นะครับ ก็คือไอ้เกราะอันนี้เลย เราอยากได้กองหน้าที่มันหนาใช่ไหมผมก็เลยเลือกอันนี้มานะครับ แล้วก็ใส่ให้ตัวแท้งเราไปเลย ความสามารถก็คือมันจะแจกเกราะทุกๆ สาม วินั่นแหละ ก็คือท้ายเกมถ้าเกิดตัวแท้งมันยืนนานมันก็จะแจกเกราะเรื่อยๆเลยครับ ตัวเราก็จะถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เห็นไหมตอนนี้เงินผมก็กลับมา ยี่สิบ บาทแล้วนะ win streak อยู่ที่ สาม นะครับ เพราะว่านั่นแหละ Nocturne มันเก่งผมเลยกล้าที่จะ roll ดาวหามัน สอง ดาวนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดไปเล่นตัวอื่นอะที่เป็นตัว reroll อะผมว่าผมอาจจะแพ้ไปแล้วนะเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดผม roll ดาวแบบเนี้ย econ เราจะเสียมากแล้วเราไม่สามารถเก็บ win streak ได้ก็คือจบเลยครับเกมนั้นเรามีเงินไม่พอที่จะเล่นแน่ๆยังไงก็แพ้นะครับโอเค แต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกไป Nocturne มันเก่งพอที่ผมกล้าเล่นแบบนี้นะ สรุปจบ stage สามมาผมก็ win streak ยาวได้นะครับ จากการที่ได้ Nocturne สองดาวมานั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ Nocturne เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งและเร็วผมก็ขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ผมก็น่าจะ roll นิดหนึ่งนะสักสองสามทีเออเผื่อจะฟลุกๆได้เร็วสามดาวนะครับ ส่วนของ Nocturne นี่ผมได้มาค่อนข้างจะครบแล้วไม่ใช่ดิผมพูดว่าได้มาครบแล้วนะครับ จากในรอบวงของ stage สามเนาะผมเหลือแค่หยิบดาบครับผมเลือดเหลือน้อยใช่ปะจากรอบวงผมก็เลยไปหยิบดาบมาได้ แล้วก็ทำของ บี เอส ให้ Nocturne ได้เลยนะครับ ส่วนของนี่ผมก็ทำให้ตัวของ Twisted Fate เพิ่มไปนะครับ ช่วยทำ damage ให้เรานะก็คือ Adaptive แล้วก็รอทำพวกของเวทให้มันอ่ะ จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วครับ ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน แต่ว่าของที่ควรจะมีก็คือ Nocturne นะครับ แล้วก็ของแทงนั่นเอง โอเค อันนี้ก็บอร์ดเราค่อนข้างแข็งอยู่นะ win streak ยาวได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ roll Nocturne hit ตอนไหนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดผมเก็บเงินได้สักประมาณ เจ็ดสิบ ผมก็จะ roll ดาวเหมือนกันหา Nocturne สามดาวให้ได้นะครับ เพราะว่า timing ที่ดีที่สุดในการ hit Nocturne สามดาวนะครับ มันไม่ควรเกินสี่ขีดห้านะครับ ถ้าเกิดหลังจากนั้นไปอ่ะเรามีโอกาสที่จะแพ้และถ้าเกิด Nocturne เราไม่สามนะ เพราะว่า ช้ากว่านั้นมันจะทำให้บอร์ดคนอื่นอ่ะเก่งแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเรายังอยู่ที่แบบเนี้ยยังอยู่แบบเนี้ยไม่ได้อะไรขึ้นมา เราก็จะ แพ้นั่นเองนะครับ ก็คือ roll ให้ได้ก่อนสี่ขีดห้านะสามดาวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ฮิตตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์คือมีเร็ว แปด ตัวแล้ว แล้วก็ Nocturne สี่ ตัว Nocturne ก็รวมๆแล้วเราขาดประมาณ สาม ตัวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับ จาก Augment Team Building ของเรานั่นเอง โอเค ส่วน Augment สุดท้ายนี่ดีสุดผมก็อยากได้เป็น Combat นะครับ และทุกคนที่ดูผมมาหลายคลิปน่าจะรู้ว่าผมจะหยิบอะไร Piercing Lotus ไงครับ เป็นอีกหนึ่ง combat ที่ผมไม่ค่อยจะข้ามเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเจาะเกราะด้วยนะครับ แล้วมันก็ทำให้บอร์ดเราแข็งด้วยจากการที่ตัวเราสามารถตีติดคีได้ ซึ่งต่อให้ Nocturne เรามี เอ อี ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราจะทำให้ Nocturne มันคีแรงมากขึ้น จากการได้ crit dam นั่นเองนะ โอเค อันนี้ก็เราก็ roll ครับ ได้ Nocturne มาเพิ่มมาเป็น หก ตัวนะครับ ขาดอีกแค่ สอง ตัวเท่านั้น เฮ้ย ขาดอีกแค่ตัวเดียวดิ เพราะว่าผมไอ้นี่มี dupe ใช่ไหมเออโอเค อันนี้ผมก็ roll นะครับ ได้มาเป็นอ้อยเพิ่ม ก็น่าจะ roll ดาวเลยนะ เพราะว่าอยากฮิตแล้วอะโอเค ได้ Nocturne เพิ่มมาแล้ว โอเค ก็น่าจะ dupe ไปเลยนะครับ แต่ว่าเร็วนี้ก็ยังไม่ได้ซีเรียสนะ ก็เก็บเงินไว้ที่ สิบ บาทก่อน อันนี้คือค่อนข้างจะฮิตเร็วนะครับดวงมันยังดีอยู่ที่ผม roll ดาวรอบนี้ผมได้ Nocturne มาหลายตัวนะครับ ถ้าเกิดมันไม่เจออีกแบบรอบที่แล้วคือร้อนแน่ทุกคน <laughs> นั่นแหละครับ เล่น reroll ก็คือเรากะ timing ดีๆนะว่าควรจะฮิตอะไรตอนไหนนะครับ บอร์ดเราจะได้พอที่จะ win streak ต่อได้ทำให้บอร์ดเราเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราฮิตช้าเราก็จะไปแพ้พวกบอร์ด fast level นั่นเองนะ ก็คือกะ timing ดีๆนะ แบบผมนะครับ โอเครอบนี้ผมได้ Nocturne สามดาวมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ฮิตสามดาวคือผมแพ้บอร์ดนี้แน่เว้ยเห็นไหมนั่นแหละผมเลยชนะมาได้นะครับรอบนี้เพราะว่า Nocturne ผมสามไปแล้ว ส่วนเร็วที่ขาดอีกตัวหนึ่งตอนนี้ของผมนะครับ ผมก็ไม่ roll หามันแล้วนะ ก็เดี๋ยวไป roll อีกทีตอนเลเวลแปดเพื่อที่จะหาเอมเบซ่านะครับ ก็ปล่อยมันแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าบอร์ดตอนนี้ผมแข็งมากพอแล้ว มาในรอบนี้ผมก็ขึ้นเวลเจ็ดเรียบร้อยนะครับ ส่วนเร็วผมก็สามดาวไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าได้มาจากในรอบวงนะ ในรอบวงเขามีเร็วเพิ่มมาตัวหนึ่งก็เลยหยิบมาเลยครับ ต่อให้ได้มาเป็นอะไรที่ไม่อยากใช้ก็ช่างมันแล้ว เพราะว่าตัวแท้งผมมีของพอแล้ว ก็เลยได้มาเป็นเร็วสามดาวนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเร็วผมไม่สามผมอาจจะแพ้ fight นี้ก็ได้นะ ทุกคนเห็นไหมบ้านนู้นเขาก็โคตรถึกเลยนะเว้ย มีพ่อแล้วก็มีตัวคาเมลสามดาวเล่น Ambusher โคตรถึกแต่ว่าเร็วผมสามไง มันก็เลยยืนได้นานนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ Nocturne ผมตีได้แบบเรื่อยๆ ชิวๆเลย damage ล่อไปหมื่นห้านะครับ Nocturne เรา ส่วน Anomaly ที่ดีสุดผมก็น่าจะไม่ roll แล้ว ออกมาเป็น finisher เนี่ยคือผมไม่ต้อง roll แล้วนะครับ มันก็เก่งสำหรับ Nocturne แล้วนะ ถ้าเกิดเลือดฝั่งตรงข้ามเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ Nocturne เราจะ delete ทิ้งไปเลยนะครับ มันจะทำให้เคลียร์บอร์ดได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เคลียร์ตัวฝั่งตรงข้ามพวกกิกกี้พวกอะไรพวกเนี้ยได้เร็วมากขึ้นใช่ไหมก็ดีนะครับสำหรับ Nocturne เนาะ The Finisher แต่ถ้าคุณถ้าเกิดทุกคนเอาไปเล่นตามก็สามารถเลือกเป็นอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับ damage อะหยิบอะไรมาก็ได้ครับทำให้ Nocturne เราแบบเก่งมากขึ้นนะนะพวก damage อะไรพวกนี้ได้หมดเลยโอเคนี่ผมก็ scout ดูนะครับว่าผมมีโอกาสที่จะแพ้บอร์ดไหนไหมนะ แต่ดูแล้วไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมมี streak ไปแปดแล้วอะทุกคนดูดิ <laughs> ไม่มีใครเอาเราลงจริงๆตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเราฝึกกะแบบ timing ดีๆ กะจังหวะ roll ดีๆ ใช้งงใช้เงินเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบเล่นได้ดีแบบนี้แหละก็นั่นแหละครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะ เล่น reroll นะครับ ใช้ ดวงนิดนึง แล้วก็ผสมกับการที่ใช้ skill ในการบริหารเงินบริหารว่าเราควรจะฮิตตอนไหนอะไรยังไงเงี้ยมันก็จะทำให้เราเล่นได้เก่งนะสำหรับ comp reroll นะครับ ก็พูดว่าใช้ดวงนิดนึงก็คือใช้จริงๆแล้วครับเพราะว่าเล่น reroll เราไม่รู้ว่ามันจะฮิตตอนไหนนะฮิตเร็วก็ดีฮิตช้าก็แตกนั่นแหละครับแล้วถ้าเกิดเรามีความสามารถพอที่จะบริหารเงินบริหารการ roll ดีๆ ก็สามารถเล่นได้เก่งพอ ถ้าเกิดดวงเรามาแบบผมตานี้นะครับ ทุกคนดูดิ <laughs> เห็นไหมช่วงต้นเกมอะไอ้ช่วงสาม stage สามอะคือผม roll Nocturne ไม่เจอเลยเงินหมดเลยอะนั่นแหละครับยังกลับมาได้อยู่นะครับโอเคเพราะว่าความเก่งของ Nocturne ด้วยแหละเนาะจบ stage สี่ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำของให้ Twisted Fate เพิ่มนะ อยากได้เป็นพวกของตีเร็วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ได้มาเป็น Statikk Shiv นะครับ แต่จริงๆใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเรามีเจาะเกราะจากไอไอ augment แล้วเนาะ Piercing Lotus นะครับทำ Shiv มาก็ไม่ได้ value เท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละครับของมันเหลือก็ต้องทำเนาะอันนี้ก็ scout ดูนะครับว่าเรามีโอกาสแพ้บอร์ดไหนไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมมีโอกาสแพ้ผมก็จะรีบขึ้นไปเลเวลแปดเลยเพื่อที่จะหาเอมเปซ่ามาทำให้เรากลายเป็น Quick Striker สี่นะครับ ถ้าเกิดมันมีโอกาสแพ้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วยังไม่มีผมก็ชิวๆได้อยู่ครับ อย่างเช่นเจอบอร์ดเนี้ยผมว่าผมไหวอยู่ ผมก็เลยอ่ะโอเคชิวๆได้นะครับ ไม่ได้แบบจะต้องรีบขึ้น แปด ไปหาเอมเปซ่าอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเกิดจบรอบนี้ไปผมว่าผมน่าจะต้องขึ้นเลยหรือเปล่า ยังครับแต่ดูก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าเงินเราไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ทุกคนเห็นไหมผมเพิ่งจะเวลเจ็ดเงินห้าสิบเอง ถ้าเกิดผมรีบขึ้นไปแล้วผมหาไม่เจอผมมีโอกาสแตกได้นะ อันนี้ผมก็ดูแล้วโอเคยังไม่มียังไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะแพ้บอร์ดไหนเลย ผมก็เลยโอเคชิวๆได้นะครับ ค่อยๆขึ้นไป แต่ว่ารอบหน้าเนี่ยรอบหน้าเนี่ยผมต้องขึ้นจริงๆแล้วนะครับ รอบห้าขีดสามเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มจะช้าและต้องรีบขึ้นไปเลเวลแปดหาเอมเบซ่ามาให้ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็น Quick Striker สี่นั่นเองนะครับ มาครับได้เวลาแล้วขึ้นแปดครับแล้วก็ roll ไปขอเอมเบซ่าตัวเดียวพอครับ เรายังไม่ได้อยากจะได้มันสองดาวอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดได้เป็นดาวเดียวผมก็จะเก็บเงินแล้วแล้วก็จะขึ้นไปเวลเก้าแล้วโอเค เจอเรียบร้อยนะครับ ได้เป็น Quick Striker สี่แล้วอันนี้ก็น่าจะเก็บเงินแล้วครับ ไปเวลเก้าดีกว่า หามาซาฮามาช่วยทำ damage ท้ายเกมนะครับ เราจะต้องไปหามาซาฮาสองดาวมาช่วยทำ damage ท้ายเกมนะ เดี๋ยวผมก็จะถอดของจาก Twisted Fate ละเอาให้มาซาฮาดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ยังเล่นแบบนี้ได้อยู่Nocturne ตัวเดียวคือมันแบกได้เว้ย ถ้าเกิดมีแท้งสามดาวให้มันจริงๆอ่ะแบบเนี้ยทุกคน คือแม่ง win streak ยาวเลยดูดิเห็นปะผม win streak ไปสิบเอ็ดแล้วอ่ะเหี้ย Nocturne มันเก่งมากนะ ตีไกลนะครับใส่ artifact ตีไกลให้มันเนี่ยคือแม่งโคตรเก่งเลยอะเพราะว่าปกติอะถ้าเกิด Nocturne มันไม่มีของตีไกลใช่ไหมมันจะไอ้วงวงมันอะที่มันตีไปอะมันจะติดอยู่กับตัวมันเว้ยแต่ถ้าเกิดเรามีตีไกลไอ้วงวงนั้นมันจะไปติดกับตัวฝั่งตรงข้ามแทนคือมันเก่งมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะทำ damage ได้กว้างมากขึ้นเห็นไหมนั่นแหละครับ Nocturne ตีไกลมันเลยโคตรเก่งนะครับผมยกให้เป็น tier S ใน comp reroll เลยเว้ยจริงๆนะแบบที่หนึ่งของ comp reroll เลยอะถ้าเกิดเราได้ artifact ตีไกลอะเนาะ โอเค ส่วนในรอบวงนี้ผมก็น่าจะอยากได้เป็นของ damage เพิ่มให้เอมเบซ่าช่วยทำ damage นะครับ ดีสุดก็น่าจะเป็นพวกไททันอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเอาเป็นอะไรดี ไม่รู้จะเอาอะไรเลยครับ คือไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่เลย guard break ไหม guard break น่าจะดีสุดนะครับ นี่ผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาอะไรดีวะ guard break แล้วกันแหละ เออ guard break น่าจะดีสุดนะครับ เพราะว่า เซตเนี้ยมันมี comp ที่ได้แจกโล่เยอะเว้ยไอ้พวกตัวที่แจกโล่อะไรเงี้ยเยอะการเบรกน่าจะเก่งมากกว่านะครับก็เลยหยิบมานั่นเองนะโอเคก็เราก็ชิวๆครับตอนนี้ก็เก็บเงินกลับมาที่ห้าสิบบาทต่อครับแล้วก็จะขึ้นเวลเก้านะเพื่อที่จะไปหามาสหาสามดาวส่วนในรอบนี้ผมได้มาเป็น artifact เพิ่มนะครับผมน่าจะต้องหยิบอันเดิมเลยทุกคนดูดิเห็นปะ <laughs> Light Shield นะครับแน่นอนเพราะว่าเราจะเก่งมากตัวเราจะแจกโล่ได้เยอะมากครับตัวเราจะถึกมากขึ้นยังไงผมก็ต้องเอาอันนี้อีกแล้วแน่ๆครับทุกคนโอเคหยิบมาเลยครับแล้วก็จะเอาให้เร็วถือเหมือนเดิมนะครับใส่ให้มันสามชิ้นก็คือ Sunfire แล้วก็ไอ้โล่เนี้ยสองอันนะครับอืมแล้วก็ Sunfire อันหนึ่งเพราะว่า Sunfire อ่ะใส่กับตัวที่มันแบบเป็นแท้งนานๆอ่ะคุ้มสุดนะครับเพราะว่ามันจะเผาเรื่อยๆเนาะใส่พวกตัวกิกกี้ที่ตายไวอย่างเงี้ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะ Sunfire มันไม่ได้ stat เยอะนะครับพวกเกาะพวกอะไรพวกนี้มันได้น้อย ที่มันดีก็คือมันได้ตัดฮิวนั่นแหละครับอืมก็เลยคิดว่าใส่พวกตัวแท้งที่แบบถึกๆยืนนานๆจะดีกว่าเนาะ โอเคผมก็ชนะได้อยู่นะครับยาวๆชิวๆเลยตอนนี้ไม่รู้จะแพ้ตอนไหนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเอาเราลงหรือเปล่านะ <laughs> สรุปสถานการณ์หลังจบเซตห้าก็คือ win streak ยาวครับปาไปสิบสี่แล้วตอนนี้คือโคตรเยอะนะครับ <laughs> win streak สิบสี่เอ๊ะมันจะมีใครเอาเราลงจริงเหรอวะทุกคนเอ๊ะเวอร์จัด comp Nocturne นะครับเห็นไหมนั่นแหละถ้าเกิดเราบริหารการใช้เงินบริหารดวงดีๆเออถ้าพูดสั้นๆเนี่ยคือเราบริหารดวงดีๆอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบไปได้ยาวๆแบบนี้แน่นอนนะครับโอเคเห็นไหมถ้าเกิดเราไปหัวร้อน roll ไม่ hit แล้ว roll เรื่อยๆ roll ไม่หยุดแบบผมถ้าเกิดผม donkey roll ตั้งแต่ที่ว่าผมไม่ hit Nocturne สองดาวตอนนั้นนะคือผม donkey roll ไม่หยุดนะครับผมแพ้ไปแล้วเว้ยแต่ว่าเห็นไหมเราบริหารเงินบริหารดวงดีๆก็คือมาได้ไกลมากนะครับยังไม่มียังไม่มีใครเอาเราลงเลยต่อให้บอร์ดที่แบบฮิตหมดเลยแบบฮิตสองดาวทั้งบอร์ดอะไรเงี้ยบอร์ด fast เก้าอ่ะเอ้ยบอร์ดเออบอร์ด fast แปด fast เก้าดูดิอย่างบอร์ดเนี้ยเห็นปะมุนโดเขาสองดาวหนูสองดาวทุกตัวสองดาวหมด แต่ก็ไม่น่าจะไหวกับ Nocturne ผมแน่ๆครับเดี๋ยวรอดูได้เลยทุกคนตัวแม่งเก่งมากด้วยนะจริงๆ Nocturne เนี่ยก็แนะนำเลยลองเอาไปเล่นกันดูนะครับถ้าเกิดได้ของตีไกลมานะแต่ต้องดูดีๆนะครับว่าไม่มีคนแย่งเราเล่นนะถ้าเกิดมีคนแย่งเราเล่นนี่มันก็จะ roll hit ยากนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะทำให้เรา roll ไม่ hit แล้วก็แตกได้นะครับเออแล้วผมลืมย้ำเลยเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับไอ้เรื่อง scout board คนอื่นเนี่ยช่วงต้นเกมอะถ้าเกิดมันมีคนเล่นกับเราเราไม่ควรจะฝืนไปนะครับไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่น reroll แล้วมันมีคนเล่นกับเราอ่ะมันจะทำให้ตัวใน pool ออกไปเยอะนะครับแล้วมันก็จะทำให้เราเจอตัวนั้นอ่ะได้ยากขึ้นมันก็เลยไม่ดีนะครับถ้าเกิดจะเล่น reroll คือต้องดูดีๆโอเคก็ในนี้รับ roll ครับได้มาสหามาเรียบร้อยแล้วก็ลงไปครับ trade ผมจะพอดีเป๊ะๆเลยทุกคนดูได้เลยเห็นไหมไม่มี trade ไหนเกินเลยนะครับคือแบบ ทุกทุก trade คือครบหมดอะ แม่ง trade แม่งสวยจัดเล่น comp เนี้ยผมเลยโคตรชอบเลยเว้ยอะไรที่มันแบบพอดีพอดีอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนี่ผมก็ roll เพิ่มไปนิดนึงนะใช้เงินแม่งให้หมดเลยแล้วได้มาเป็นสองดาวไปหมดแล้วนะครับตัวหลักๆเราเหลือแค่มาซาฮาครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะถ้าเกิดมาสองดาวผมก็จะเอาของจาก Twisted Fate ให้มันแหละแต่ตอนนี้มันยังไม่สองก็ให้มันยืนโง่ๆไปก่อนนะครับเป็น trade bot ไปก่อนก็คือ trade bot ก็คือแบบตัวเติม comp ครับตัวแบบเติมให้ครบ trade อะไรเงี้ยเออโอเคก็นั่นแหละครับยังไม่มีใครเอาลงนะแล้วบ้านนี้ก็ไม่น่าจะไหวอยู่ดีนะครับก็ จบไปโคตรเก่งบอร์ดนี้ทุกคนไอ้ Nocturne คือแม่งเก่งจัด damage เกือบหมื่นหรือไม่ก็หมื่น up ทุกรอบอะคือแม่งเวอร์มาก Nocturne นะเนาะ fight นี้ก็น่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งบ้านเขาไม่ได้อ่อนเลยนะเว้ยดูดิจิงสองดาวเลเวลเจ็ดจิงของแบบแน่นๆแต่ว่ายังไงแต่ว่ายังไงทุกคนไม่ไหวกับเราอยู่ดีนะครับ Nocturne เรามันปีศาจเกินแล้วดูดิเห็นปะ <laughs> เรียบร้อยนะครับก็น่าจะจบไปเกมนี้โคตรเก่ง Nocturne ตีไกลอย่างที่บอกเลยผมยกให้มันเป็น comp tier หนึ่งในบรรดา comp reroll เลยคือถ้าเกิดผมเจอ artifact ตีไกลเมื่อไหร่ผมไปแน่ครับ Nocturne ตีไกลอ่ะแต่ต้องดูดีๆนะครับว่าไม่มีใครแย่งเราเล่นเนาะไม่งั้นมันจะ roll ไม่ฮิตเอานะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะข้องใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปได้เลยคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ Challenger นะครับแต้มผมขึ้นไปแปดร้อยกว่าแล้ว rank นี่ผมกดประมาณวันละเกมสองเกมเองไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นนะเออเพราะว่าผมชอบไปหาคอนเทนต์ในโหมด normal มากกว่านะครับมันทำอะไรได้เวอร์ๆเยอะกว่านะใน rank มันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับส่วนใหญ่ก็เล่นพวก comp meta เงี้ยผมก็เบื่อเว้ยไปเล่น normal แบบหา comp แปลกๆมาเล่นแล้วก็ทำห้าบงห้าบาทสามดาวหนุกๆเอาให้ทุกคนดูดีกว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน